มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พรุ่งนี้มาแน่หนักด้วย 13 จังหวัดเตรียมเจอพายุฤดูร้อนฝนถล่ม กรมอุตุนะคะได้ออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 3 มีผลกระทบในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 มีนาคม 2566 โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 มีนาคม 2566 นั้น บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนั้นจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้นะคะจะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตราย โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ โดยในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 12 มีนาคม 2566 นั้นจะมีผลกระทบดังต่อไปนี้ค่ะ ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูและอุดรธานี ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ